สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้านะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ หลังจากที่มีข่าวการเสริมทัพของแอตเลติโกมาดริดออกมา ซึ่งถึงเวลานี้เนี่ยแอตเลติโกมาดริดเสริมทัพไปแล้วทั้งสิ้น สาม รายด้วยกันนะครับ ก็คือมาเตโอ โรเจรีครับ แบ็กจากอตาลันตา อเล็กซ์ ไบนา มิดฟิลด์ตัวรุกจากบียาเรอัน แล้วก็จอห์นนี่ กาโดโซ มิดฟิลด์ตัวรับจากเรอัลเบติส เบ็ดเสร็จ สาม คนเนี่ยนะครับ ถ้าเอาราคาไม่รวม add-on เนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบสอง ล้านยูโร ถ้ารวม add-on ด้วยก็ร้อยกว่าล้านยูโร ซึ่งเมื่อรวมกับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ กับการเสริมทัพของแอตเลติโกมาดริดเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ราวๆ สองร้อย ล้านยูโร แอตเลติโกมาดริดเสริม สองร้อย ล้านยูโร ลงตลาด สอง รอบล่าสุด แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการคว้าแชมป์นะครับ จนมีการตั้งคำถามว่าเสริมไปก็เท่านั้นครับ ถ้าโค้ชยังเป็นคนเดิม เสริมไปก็เท่านั้น ถ้าสไตล์การเล่นยังเป็นสไตล์เดิมๆ ยากที่จะประสบความสำเร็จ ว่าไปแล้วมันก็เรื่องจริงนะครับ เพราะว่านี่คือ สี่ ปีเข้ามาแล้วนะครับ ที่แอตเลติโกมาดริดนั้นไม่ได้แชมป์ในรูปแบบที่จับต้องได้ครับ ผลล่าสุดของความสำเร็จก็คือการคว้าแชมป์ลาลีกาเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ถัดจากนั้นมาโชโลกับขุนพลตราหมีไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของการคว้าแชมป์เลยนะครับ ซึ่งก็มีคำถามที่เกิดขึ้นว่าทำไมโชโลถึงอยู่โยงกับแอตเลติโกมาดริดได้ยาวนาน ทั้งๆที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยในระยะหลัง ถ้านับกันตามฤดูกาลนะครับ ซีซั่นที่ผ่านมาคือซีซั่นที่ สิบสี่ ของโชโลกับแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับ แต่ถ้านับกันตามช่วงเวลาจริงๆ โชโลคุมแอตเลติโกมาดริดมาทั้งสิ้น สิบสาม ซีซั่นครึ่ง ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมโชโลถึงอยู่ยาวๆได้ โดยที่ไม่ได้มีความไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นกับตำแหน่งของเขาเลย แม้แต่นิดเดียว คำตอบนะครับ น่าจะอยู่ที่เรื่องของเป้าหมายความคาดหวังนะครับ ของผู้บริหารแล้วก็แฟนบอลท้องถิ่นที่มีรากฐานมาจากอดีตนะครับ จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในยุคทศวรรษที่ แปดสิบ เก้าสิบ จนถึงต้น สองพัน เนี่ยนะครับ ในวงการฟุตบอลสเปนในลาลีกาเนี่ยไม่เคยมีคำว่า top three หรือว่า สาม ยักษ์ใหญ่นะครับ ที่ผ่านมามันมีแค่ สอง ยักษ์ใหญ่ เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และบวกด้วยทีมม้ามืดสักทีมหนึ่งที่จะก้าวขึ้นมาท้าทายอำนาจของสองมหาอำนาจ อาจจะเป็นบาเลนเซีย บางปีเป็นเรอัลโซเซดัดบางปีเป็นเดปอร์ติโวลาคารุญญาแต่ท้ายที่สุดแล้วทีมเหล่านี้ก็ยืนระยะไม่ได้นานครับ ไม่เกิน สองถึงสาม ปี ก็หลุดร่วงไป ขณะที่แอตเลติโกมาดริดไม่เคยเป็นทีมระดับ top three ของลาลิก้าเลยในห้วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ พวกเขาเวียนว่ายตายเกิดนะครับกับการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าครับหรือการเล่นประคองตัวไม่ให้ตกชั้น หรือการดิ้นรนหนีการตกชั้น และในบางปีก็คือตกชั้นจริงๆครับ ไปเล่นในระดับเซกุนดาดิวิซอนหรือว่าดิวิชั่นสอง สองซีซั่นเต็มๆ แล้วก็ในส่วนของการบริหารงานหลายซีซั่นนะครับก็ไม่ success บางซีซั่นเปลี่ยนผู้เล่นเปลี่ยนเทรนเนอร์เป็นว่าเล่นครับ บางซีซั่นเปลี่ยนเทรนเนอร์สามคนครับ บางซีซั่นเปลี่ยนเทรนเนอร์สี่คน บางซีซั่นเปลี่ยนเทรนเนอร์ห้าคน และ peak สุดบางซีซั่นเปลี่ยนเทรนเนอร์หกคน ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานครับแอตเลติโกมาดริดขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอ มีปีเดียวครับที่แอตเลติโกมาดริดสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จในยุคของราโดเมียอันติช ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ที่พาตราหมีคว้าดับเบิลแชมป์ครับ ได้แชมป์ทั้งลาลีกาแล้วก็โกปาเดเล แต่ถัดจากนั้นก็ยืนระยะไม่ได้ครับ ทีมก็ค่อยๆ drop ลง drop ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาตลอด แต่ก็ไม่เคยเข้าใกล้ความสำเร็จหรือการลุ้นแชมป์เลย จนกระทั่ง ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดตัดสินใจปลดเกรกอริโอ มานซาโนแล้วก็แต่งตั้งโชโล ซิเมโอเน่ อดีตนักเตะชุดดับเบิลแชมป์ปี เก้าหก ของอันทิชเข้ามาคุมทีมแทนครับ โชโลคุมทีม สิบแปด นัดครับในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง พาแอตเลติโกมาดริดจากอันดับ เจ็ด จบที่อันดับ ห้า ได้โควต้าไปยูโรปาลีก ฤดูกาลถัดมาโชโลพาทีมคว้าอันดับ สาม ได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เป็นหนแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ก็จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จที่ผู้บริหารและก็แฟนบอลพึงพอใจ แล้วก็พีคสุดก็คือฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ โชโลพาแอตเลติโกมาดริดหักปากกาเซียนครับ คว้าแชมป์ลาลีกาครับ นอกจากนี้ยังเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย โดยเจอกับเรอัลมาดริดนะครับที่ลิสบอน ซึ่งก็แน่นอนครับทุกคนทราบผลการแข่งขันเป็นอย่างดี หลังจากนั้นโชโลก็พาทีมเก็บเกี่ยวความสำเร็จได้อีก เจ็ด รายการครับ ถ้วยแชมป์ เจ็ด รายการ สิบสี่ ปี แปด ถ้วยแชมป์ครับ บางคนบอกมาก บางคนบอกน้อย บางคนบอกมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าคุมทีมอะไร ความต้องการเป็นแบบไหน แต่หนึ่งในจุดที่ทำให้โชโลสามารถยืนระยะอยู่กับแอตเลติโกมาดริดได้อย่างยาวนานเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นเพราะความมีมาตรฐานของโชโล ตลอดระยะเวลาที่โชโลคุมทีมมาแบบเต็มฤดูกาล สิบสาม ซีซั่นไม่มีซีซั่นไหนที่แอตเลติโกมาดริดไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับมีได้แชมป์สองครั้งได้รองแชมป์สองครั้งอันดับสี่ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อันดับสามอีกแปดครั้งไม่มีซีซั่นไหนสิบสามซีซั่นหลังมานี้ครับติดต่อกันไม่มีซีซั่นไหนที่แอตเลติโกมาดริดไม่ได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าที่โชโลเข้ามาขึ้นขึ้นลงลงครับบางปีก็ที่เจ็ดบางปีที่สิบสี่บางปีที่หกบางปีที่ห้าบางปีที่สิบสามบางปีตกชั้นนี่ครับคือสิ่งที่ทำให้ผู้บริหารและก็แฟนแอตเลติโกมาดริดโดยเฉพาะแฟนท้องถิ่นที่เป็นคนมาดริดที่เป็นคนในพื้นที่ไม่ได้รู้สึกว่าพวกเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไม่เพียงแค่ผลงานครับเรื่องของการคว้าแชมป์เรื่องของการพาทีมไปแชมเปี้ยนส์ลีกแต่โชโลยังมอบหลายสิ่งหลายอย่างให้กับแฟนแอตเลติโกทั้งเรื่องของอัตลักษณ์ที่พอหลับตาแล้วจะรู้เลยว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นเป็นทีมที่มีสไตล์แบบไหนดุดันแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สู้ไม่ถอย สไตล์แบบถึงลูกถึงคนแล้วก็ในเรื่องของอ่าคุณค่าเรื่องของความภาคภูมิใจการยกระดับจากทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ปีนึงเคยเปลี่ยนเทรนเนอร์หกคนมาสู่ทีมที่ใช้เทรนเนอร์ยาวนานที่สุดในลาลีกาสิบสี่ปีเป็นความภาคภูมิใจครับเป็นสถาบันที่ต้องบอกว่ามั่นคงกว่าในยุคที่ผ่านๆมาเยอะนี่แหละครับก็คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้โชโลยังคงยืนยาวกับแอตเลติโกมาดริดแบบมั่นคงทั้งๆที่ในอีกมุมหนึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความล้าสมัยถึงความว่ายเวียนวนอยู่ในลูปเดิมๆของแอตเลติโกมาดริดภายใต้การกุมทัพของโชโลถ้าอยากจะไปสู่ความเป็นเลิศถ้าอยากจะลุ้นแชมป์อย่างจริงจังในทุกๆซีซั่นกับมาดริดกับบาร์เซโลนาจริงๆหลายคนก็มองว่ามันถึงเวลาที่แอตเลติโกมาดริดจะต้องเปลี่ยนเทรนเนอร์แล้วแล้วคุณผู้ชมนะครับมองกรณีนี้อย่างไรแอตเลติโกมาดริดควรก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองเพื่อมองหาความท้าทายใหม่ๆก้าวไปสู่ความเป็นเลิศหรือยังคงจะต้องอยู่ใน safe zone ของตัวเองต่อไปจนกว่าจะหมดยุคของโชโลครับ